โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาในเกมของ Dokkanbattle กันอีกแล้ว นะฮะก็เมื่อวานเนี่ยมันมีอัปเดตมานิดหน่อยนะเป็นอัปเดตกิจกรรมคร่าวๆที่จะถึงในอีกไม่กี่วันประมาณอีก 5-6 วันได้นะครับเพราะว่ามันคือกิจกรรมของการเขาดาวนะเขาดาวของกิจกรรมของโดคัง Thank you นั่นเอง นะก็กิจกรรมโดคัง Thank you นี่คือมีทุกปีนะครับมีทุกปีเลยแล้วก็นี่เป็นปีของ 2020 นะฮะก็เป็นตัวละครทุกคนน่าจะรู้กันดีเนาะไม่น่าพ้นโกเทงกับตู้บูอ่ะ นะเป็นโกเทงกับบูนะครับมาแน่นอน นะฮะซึ่งก็อันนี้เขาปล่อยเป็นตัวออกมาก่อนนะเป็นแบบตั๋วฟรี5ใบ ซึ่งระหว่างเขาดาวนี้มันจะเป็นการแบบ mission มาใหม่เป็น mission ของการได้ตั๋วนี้มาเป็นจำนวน5วันนะก็ถ้าเรารวมรางวัล login แล้วก็รางวัล mission เนี่ยก็จะได้มาทั้งหมด5ตั๋วทั้ง2ตู้เลยนะครับนะก็เท่ากับว่าจะได้เปิด10ตัวฟรีๆเลยนะครับมีลุ้นเหมือนกันว่าจะได้ตัวละครใหม่อะไรอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำนะอย่าขี้เกียจนะครับเข้ามาเล่นเกมสัก2รอบต่อวันก็ได้ได้ mission ตั๋วมันก็โอเคแล้วนะครับมาเปิดกาชาลุ้นได้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอกิจกรรมของโดคัง Thank you ของปีเนี่ยมันจะเป็นอะไรมาใหม่บ้างนะจะมีเป็นตู้คือแน่ๆเป็นตู้บูเทงเนี่ยมาแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับอีเวนท์ที่มันจะยัดมาในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชัวร์ว่ามันจะยัดอะไรมานะ ดูทรงนี่คือผมไม่แน่ใจเลยไม่อยากการันตีเลยแหละอันนี้ ก็เดี๋ยวรอชมทางเกมเขาปล่อยมาอีกทีหนึ่งแล้วกันอันนี้ผมไม่อยาก ไปคาดเดาอะไรมากคลิปนี้ผมก็จะแค่พาไปดูตัวละครก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวละครตัวใหม่2ตัวเนี้ยมันทำอะไรบ้างแล้วก็หน้าตู้เป็นยังไงบ้างตู้ควรเปิดไหมมันเก่งไหมมันยังไงมันดีหรือเปล่า นะครับนะเผื่อคนแบบไม่ได้ดูหรือว่าไม่เคยเห็นมันมาก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะจะได้แปล skill ในตัวด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ทั้ง2ตัวก็ผมจะมาทำการแปล skill ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับนะก็นี้มาดูในมือถือเพราะว่าผมไม่มีคอมนะอาจจะดูแบบลำบากแปลกตานิดนึงก็ขออภัยแล้วกันอันนี้นะครับนะ โอเค นะก็เป็นตัวละครโกเทงร่างนี้อันนี้คือร่าง TUR เวลาเปลี่ยนร่างแล้วเรียบร้อยนะฮะจะเป็นร่างผมดำก่อนซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้2ขั้นนะครับเปลี่ยนร่างได้2ขั้นก็คือร่างซูเปอร์ไซย่ากับร่างไซย่า3นะก็เดี๋ยวขึ้นมาว่ากันว่ามันเปลี่ยนร่างยังไงนะฮะก็นี่คือร่างแรกนะเป็น art ทำนองนี้เลย ผมว่า art มันดูธรรมดาไปปะ art แบบว่า มันก็ไม่ได้สวยมากมันก็ไม่ได้แย่มากนะผมว่า art ก็แบบพอดูโอเคไหม Leader skill นะครับมันจะนำให้กับ Special Post นะครับเป็น cat ใหม่ของเซิร์ฟเราที่จะมาถึงนี้นะเป็น cat ของแบบพวกตัวละครสายโพสท่าสายแบบเก๊กๆหล่อหน่อยนะแบบพวกอะไรอะเคเซียแมนโคฮังเคเซียแมนอะไรอย่างงี้นะครับพวกท็อปโปดิสโปที่มันชอบโพสท่าก่อนสู้อะไรเงี้ย พวก DBN ที่มันแบบโพสท่าความรักอะไรของมันนะแบบพวกตัวละครโพสท่ามีท่าเท่ไว้ก่อนนะกินไม่ได้แต่เท่เอาเท่ไว้ก่อนโกเทงนี่คือติดแน่นอนพวกโกเทงตั้งแต่ร่างผมดำจนร่างซูเปอร์ไซย่า3นี่คือติดทุกร่างนะครับก็ถือว่าดีแต่ว่าคือไอ้แคทเนี่ยตัวละครมันค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยจะเข้ากันไหม คือมีแต่พวกโกเทงอะไรอย่างงี้นะ <laughs> มันก็แบบ ไม่รู้สิต้องลองดูอีกทีหนึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์อะไรผมไม่อยากฟันธงเพราะผมไม่เคยเล่นเลยไงนะเห็นแค่ skill อย่างเดียวนี้ก็ ไม่อยากจะตัดสินเลยมากนะครับแต่ว่าแคทมันนำดีมากนะแคทมันเองอ่ะคือนำโคตรเยอะแล้วก็นำดีมากก็คือจะนำให้กับแคทเนี้ยนำคิ4เลยนะครับแบบคิเยอะมากแล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ ATK กับ HP Defense นี่คือบวกตันเลยก็คือบวก 170% นะครับ 170% นี่ถือว่าเยอะสุดแล้วนะสำหรับเกมนี้นะครับซึ่งถือว่าดีมาก แต่ว่าคือแคทมันน่ะตัวละครสาย support มันไม่ค่อยมีไม่รู้เหมือนกันนะคือมันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ผมเรียกงี้ดีกว่า อาจจะต้องรอในอนาคตอาจจะเป็นตัวละครอื่นมาเพิ่มมา buff เพิ่มให้กับทีมนี้นะครับก็เราชมกันได้ซึ่งก็นำได้2แคทตัวนี้นะนำแคทใหม่ Special Post กับแคทของยูทแคทประเภทเด็กนะฮะก็จะนำคี3แล้วก็ HP ATK บวก 170% แต่ว่า Defense จะบวกน้อยนะครับ Defense จะตกมาสัก 130% นะฮะก็จะนำได้ดีกว่าในแง่ของ ATK นะครับสำหรับตัวนี้นะถ้าเทียบกับโกคูเด็กตัวสีม่วงตัวเก่านะฮะคือโกคูเด็กอ่ะมันจะนำได้ทั้ง HP ATK Defense เลยแต่ว่านำได้แค่ 150% แต่เนี่ยคือนำ ATK กับ HP นำเยอะกว่าของโกคูเด็กนะฮะนั่นแหละก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้แล้วกันส่วนท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายจะเป็นการโจมตีแบบ Immense นะฮะก็ตามพื้นฐานตัวโดคังเควสต้องตี Immense เหมือนเดิมนะตี Immense แล้วก็สามารถเพิ่ม Defense แบบ1 turn ได้นะครับเป็นการเพิ่ม Defense แบบ Greatly Raising Defense ก็คือเพิ่มแบบ 50% นะครับก็ตีปุ๊บถึกขึ้นอีก 50% นะแต่เพิ่มแค่1 turn เท่านั้นนะฮะโอเค ก็ถือว่าไม่ได้เลิศหรูมากนะเพิ่ม Defense ให้มันถึกขึ้นอีกก็แค่นั้นแหละนะฮะ ส่วนของ Passive Skill นะครับ Passive นะครับผมจะมีคีบวก1นะฮะแล้วก็ ATK กับ Defense เนี่ยบวก 100% เลยนะคืออันนี้คือบวกตั้งต้นนะมีแค่นี้จริงๆ แล้วก็มีแค่นี้เลยสำหรับร่างแรกแล้วผมดำมีแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรมากมีคีกับ ATK Defense ให้ตั้งต้น 100% แล้วก็คีบวก1แล้วก็เปลี่ยนร่างเลยนะฮะคือมีแค่นี้จริงๆร่างแรกอะนะไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้ นะฮะนั่นแหละ เพราะว่าตัวมันเป็นเน้นแบบสายเปลี่ยนร่างมากกว่ามันเลยแบบร่างแรกไม่ต้องอะไรมากเท่าไหร่เงี้ยมันจะคล้ายกับของทังอะนะมันจะเหมือนของทังกับซามัสคล้ายๆกันนะฮะร่างแรกไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่ต้องรอเป็นร่าง2ก่อนนะฮะ นะซึ่ง วิธีเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าร่าง2นะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการเล่นมา3 turn ก่อนถึงจะทำการเปลี่ยนร่างได้นะฮะซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนร่างอัตโนมัตินะครับไม่ได้ว่ากดใช้หรืออะไรนะมันจะเปลี่ยนร่างให้เองเลย ก็โผล่มารอบนึงแล้วก็โผล่รอบนึงก็เป็นซูเปอร์ไซย่าเลยนะครับโผล่มารอบเดียวแล้วก็โผล่รอบนึงเป็นซูเปอร์ไซย่าทันทีนะเปลี่ยนให้เองเลย นะครับแล้วนี่ก็คือร่างของซูเปอร์ไซย่านะเป็นโกเทงซูเปอร์ไซย่าร่างนี้ นี่ อันนี้ก็คือ art ของมันนะครับ art มันก็ถือว่า art มันดูแปลกๆนะนี่คือตามในอนิเมะใช่ไหมภาพท่า pose นี้ นะฮะมันแล้วนี่อะไรอันนี้คือภาพ Origin of Art นะครับจากในอนิเมะเลยนะในทีวีซีรีส์ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะมึงคนเดียวกันเปล่าวะฮะ อันนี้ยังพอมีกล้ามมีอะไรมันดูเท่นะแต่พอเป็นภาพอนิเมะนี่คือแบบอะไรอ่ะ เดี๋ยว มึงเป็นเด็กปัญญาอ่อนปะเนี่ยมึงคอสเพลย์เป็นโกเทงเหรอดูดิกล้ามก็ไม่มีแล้วดูหน้ามันชูสอง <laughs> ดูหน้ามันดิ <laughs> ไอ้เหี้ย คือดูแล้วก็หายนะหน้ามันดูดิ มันแปลกๆนะผู้ชม แปลกๆว่ะ อย่าไปอะไรมากแล้วกันนะเป็นภาพตอนอยู่ในเมะนะเก่าแล้วล่ะ นะฮะก็ร่างนี้นะครับเอฟเฟกต์ไม้ตายจะเปลี่ยนไปนะฮะตี Immense แล้วก็ Greatly Raising Defense 1 turn เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นการมีโอกาสนะครับ great chance ในการโจมตี stun ศัตรูได้นะฮะก็มีโอกาส 70% นะ great chance ในการ stun นี่คือถือว่าสูงมากนะเพราะว่าตัวละครแบบ great chance ในการ stun ได้นี่คือมีน้อยนะฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นของตัวละครประเภทนั้นนะฮะซึ่งมีน้อยจริงอันเนี้ยถือว่าดีมากนะ great chance แบบ stun 70% เนี่ย สูงมากนะครับ อันนี้คือเล่นใน FBR จะเหมาะมากเลยนะโคตรโกง great chance นี่คือสูงจริงนะ แล้วก็ passive skill ก็คือจะมีคิบวกให้มา2คิ ก็จะบวกเยอะกว่าร่างผมดำนะครับมีคิบวกให้2แล้วก็ ATK Defense บวก 100% นะครับก็เหมือนกับร่างแรกเลยเหมือนกับร่างผมดำอันนี้นะฮะตรง ATK Defense เหมือนกันเลยแล้วก็มันจะมีโอกาส High Chance นะครับที่จะโจมตีแรงขึ้น 50% นะฮะแล้วก็ with a high chance ใน Additional อีกทีหนึ่งก็คือ ถ้าหากว่ามันติดตรงนี้ไปอ่ะถ้าหากมันติด passive ตรงนี้ไปอันแรกนะครับ high chance แล้วมันติดนะฮะตรงนี้ไปติด passive ในการตีแรงขึ้น 50% มันก็มีโอกาสที่จะตีแรงขึ้นอีก 50% ไปอีกนะครับนะคือ อย่างงนะฮะมันแบบว่าเป็นโอกาสในโอกาสทีนึงอ่ะ คือตีแรง 50% ปุ๊บก็มีโอกาสที่ตีแรงขึ้นอีก 50% ไปอีกแต่ว่าจะติดไหมก็อีกเรื่องนึงเข้าใจไหมนะฮะก็คือบางทีมันก็เก่งบางทีก็ไม่เก่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะติด passive นี้ไปบ่อยแค่ไหนนะติดเยอะหรือเปล่า จะติด1ครั้งหรือไม่ติดเลยหรือว่าติด2รอบไปเลยแบบตีแรงไปเลยหรือว่าไม่ติดเลยสักอย่างอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้หมดเลยนะครับนะแล้วก็มันจะมีโอกาสนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะจะเหมือนกับอันแรกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือเป็นโอกาสที่จะ defense เพิ่มขึ้น 50% แล้วก็มีโอกาส additional ไปอีก ที่จะถึงขึ้นอีก 50% โอกาส high chance เหมือนกันนะก็คือเหมือนกับ ATK แหละเหมือนกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้แต่ว่าเปลี่ยนแค่ ATK เป็น defense แทนนะฮะก็คือสรุปเลยก็คือเป็นโอกาสในการเก่ง บางทีก็ติด defense เยอะบางทีก็ติด defense น้อยบางทีก็ติด ATK เยอะบางทีก็ติด ATK น้อยหรือบางทีก็ไม่ติดทั้ง2อย่างนี้เลยหรือบางทีก็ติดหมดเลยอันนี้ก็เป็นไปได้หมดเลยนะครับนะนั่นแหละนะมันก็ประมาณนั้นแหละคือมันขึ้นอยู่กับดวงของเราจริงๆอ่ะอันเนี้ยนะซึ่งผมโคตรเกลียด passive อย่างนี้เลยนะฮะมันจะดวงไปไหนมึงจะใช้ดวงอะไรเยอะแยะ 50% high chance อะไรเยอะแยะวะเยอะเกินบางทีนะครับแล้วก็ไม่หมดนะครับตรงนี้นะร่างซูเปอร์ไซย่าร่างเนี้ยจะมีโอกาส medium chance นะโอกาส medium chance ก็คือโอกาส 30% ที่จะทำการโจมตีเบิ้ลไม้ตายได้นะฮะนี่ super attack ได้นะฮะก็เท่ากับว่าถ้ามันติด passive นี้ไปอ่ะ ก็คือโกเทงอ่ะสามารถตีเบิ้ลได้2รอบเลยนะก็คือตีไม้ตายได้3รอบนะครับก็จะดีมากเลยนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปเป็น Active Skill นะครับ Active Skill เป็นการเปลี่ยนร่างเป็นร่างไซย่า3นะฮะก็จะมีเสียงด้วยนะฮะเป็นการเปลี่ยนร่าง ซึ่งเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างเป็นร่างไซย่า3นะครับก็ต้องมีเลือด 70% หรือมากกว่า แล้วเราก็ต้องอยู่ในร่างของซูเปอร์ไซย่าอีก4 turn ด้วย ถึงจะสามารถใช้ได้นะครับก็คือผ่านไปร่างซูเปอร์ไซย่า4 turn ก่อน แล้วเลือดก็ต้องมี 70% หรือว่ามากกว่า ถึงจะสามารถใช้ได้นี้นะครับก็เป็นการกดใช้ก็จะเป็น Active Skill อะเนาะก็เป็นการกดใช้นะฮะเราเลือกเอาเองได้ว่าจะกดหรือไม่กดจะเปลี่ยนร่างหรือไม่เปลี่ยนนะครับก็แล้วแต่คนนะ นั่นแหละ ซึ่งพอเปลี่ยนร่างจะเป็นร่างนี้นะครับเป็นโกเทงนั่นเองซูเปอร์ไซย่าซีโกเทงนี่ art สำหรับผมถือว่าเท่นะ ไม่รู้ว่าใครชอบไม่ชอบยังไงแต่ผมรู้สึกว่าผมก็โอเคนะผมรู้สึกว่าผมชอบอยู่ระดับหนึ่งนะ เอาเชี่ยภาพโหลดภาพนิ่งโอเคมาแล้ว อันเนี้ย ผมถือว่ามันเท่อยู่นะ ก็เอฟเฟกต์ไม้ตายจะเปลี่ยนแปลงนะครับนะจะเปลี่ยนเป็นการเพิ่ม Greatly Raising ATK Defense นะครับเปลี่ยนเป็นการเพิ่ม ATK เพิ่มขึ้นแล้วอันนี้นะก็ตีแรงขึ้นแล้วก็ Defense เพิ่มขึ้น3 turn นะครับก็คือตีปุ๊บ ตีแรงขึ้นแล้วก็ถึกขึ้น3 turn เลยแบบ 50% นะฮะถือว่าโคตรดีนะครับซึ่งตรงเนี้ย มันสามารถ combo กับ passive มันได้อีกทีหนึ่งค่อยว่ากันนะฮะแล้วก็ตี Immense เหมือนเดิมตี Immense กับโอกาส High Chance ในการ stun ศัตรูนะครับนะก็จะเปลี่ยนจาก Great Chance เป็น High Chance แทนนะร่างซูเปอร์ไซย่าจะมีโอกาส stun เยอะกว่า คือไม้ตายมันจะตีแรงมากกว่านะครับนะไม่ต้องพึ่งดวงจาก passive มากมายขนาดนั้นนะฮะร่าง3มันจะเก่งเองเลยนะ ซึ่ง passive ของร่าง3นะครับก็จะมี ATK Defense บวกตั้งต้น 100% นะฮะนี่คือบวกตั้งต้นนะครับแล้วก็จะบวก ATK 100% ถ้าเราโจมตีไม้ตายนะฮะก็รวมเป็น 200% แล้วนะถือว่า damage แรงนะครับร่างนี้ แล้วก็4 turn แรกของร่างไซย่า3นะครับย้ำนะครับว่า4 turn แรกเท่านั้นนะ4 turn แรกมันจะมี buff มาให้แบบเป็น buff แบบดีๆเลยก็คือ buff คีบวก3ก็จะได้ไม้ตายง่ายขึ้น แล้วก็เป็นโอกาส great chance ในการตีเบิ้ลไม้ตายได้นะฮะนะ great chance นี่คือ 70% ในการตีเบิ้ลไม้ตายนะสูงมากนะครับแต่ว่าเนี่ยโอกาสตรงเนี้ยอยู่ได้แค่4 turn แรกเท่านั้นนะครับนะก็คือ ไปร่างไซย่า3ได้แค่4 turn นะพอจบ4 turn แรกของร่างไซย่า3ก็จะไม่มีโอกาส great chance ในการเบิ้ลไม้ตายแล้วนะก็คือหมายความว่าร่าง3เนี่ยมันจะเบิ้ลไม้ตายได้2รอบแต่แค่4 turn แรกเท่านั้นนะฮะซึ่งตัวมันเองเนี่ยสามารถตีไม้ตายได้3รอบเลยนะครับถือว่าดีมากก็อย่างที่บอกไปคือมัน combo กับไม้ตายมันเองได้นะฮะไม้ตายมันก็สามารถเพิ่ม ATK Defense 3 turn แบบ 50% นะถ้าติดเบิ้ลสักแบบติดเบิ้ล2รอบ ในแต่ละ turn อะไรเงี้ยถือว่าดีมากเลยนะมันจะตีแรงขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นมากๆนะครับดีโคตรๆเลยอันนี้ประมาณนี้ passive ผมว่า passive มันก็ไม่ได้แย่นะมันก็ไม่ได้หวือหวามากขนาดนั้นแต่ผมว่ามันก็โอเคนะ ถือว่าเก่งอ่ะคือสำหรับผมมาถือว่าเก่งเลยนะก็ไม่รู้ว่าเล่นจริงมันจะเก่งขนาดไหนอันนี้คือดูแค่ passive ไง นะฮะ ก็สรุปน่าจะเป็นตัวละครที่ ร่างแรกเนี่ย ไม่มีอะไรมากเลยนะครับร่างแรกคือเป็นร่างที่แบบว่าพื้นฐาน base form จริงๆคือไม่มีอะไรเลยมีแค่ buff ATK Defense 100% อย่างเดียวแล้วก็คีบวก1แล้วก็ร่างซูเปอร์ไซย่านะครับร่างนี้จะเป็นการแบบว่าใช้ดวงในการเก่ง คือยิ่งมีดวงเยอะมันจะยิ่งเก่งนะครับแล้วก็โอกาส stun มันสูงโอกาส stun มัน great chance เนี่ยมันสูงมาก แล้วก็ร่าง3นะครับมันจะมีโอกาสตีเบิลมากกว่าร่าง2โอกาส great chance นะฮะแล้วก็จะตีแรงมากกว่าผมว่าน่าจะตีแรงมากกว่านะ เพราะว่ามันไม่ตายมันเอฟเฟกต์ไม่ตายมันเพิ่ม ATK ได้แบบ 50% เงี้ย น่าจะแรงมากกว่าร่าง2นะฮะนั่นแหละ นะแต่คือ กว่าจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างไซย่า3ได้ผมว่ามันนานนะเว้ยคือมันก็ไม่ได้นานถึงขั้นแบบ10 turn 20 turn เนี่ยมันประมาณสัก8 turn เนี่ย8 turn 9 turn ก็จะเปลี่ยนร่างได้ นะฮะมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบนานเกินไปมันก็แบบกลางๆเกมอะเนาะ นะฮะนั่นแหละก็โอเคไม่ได้แย่นะครับถือว่าเก่งในสำหรับผมนะนั่นแหละ ก็ถ้าใครเป็นสาวกโกเทงก็เปิดหาได้นะครับมันก็เก่งใช้ได้ตัวนี้มาต่อไปเป็นของเจ้าบูนะครับนะเป็นบูอีวิลกับบูอ้วนนะฮะในการ์ดเดียวกัน นะคือร่างแรกจะเป็นร่างบูอ้วนก่อนนะแต่ว่าการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดของบูอีวิลอยู่ด้วยก็แปลกดีนะก็ skill ผู้นำนะครับ leader skill นะฮะจะนำให้กับ cat ของมาจินพาวเวอร์ นะฮะ cat นี้ก็มีบูเทงนำไปแล้วนะครับแล้วก็ cat Additional Life Form นะครับมาจินพาวเวอร์จะบวกดีมากบวกคี4แล้วก็ HP ATK Defense บวก 170% ก็เหมือนโกเทงเลยนะแต่ว่าเปลี่ยนแค่ cat เฉยๆอันนี้คือ cat หลักที่มันนำนะนำได้โคตรดี แล้วคือ cat เนี้ยตัวละครมันดีมันเข้าด้วยกันได้ดีมาก cat เนี้ยนะ คือ cat มาจินพาวเวอร์นี่คือเก่งมากนะครับมันจะเป็นพวกตัวละครแบบพวกบูอ้วนบูอะไรเงี้ยพวกบูทั้งหลายแหล่จะอยู่ใน cat นี้หมดเลย แล้วคือ cat แม่งนำดีสัสๆนะ cat นำแบบโคตร full อะนะ cat นำ full power มากคี4 HP ATK Defense 170% นี่คือโคตรสูง ถือว่าดีมากเลยนะครับนะแล้วก็นำอีก cat นึงก็คือ cat Additional Life Form ก็คือคี3แล้วก็ HP ATK บวก 170% นะครับแต่ว่า Defense จะบวก 130% เท่านั้นนะฮะนะ ก็ไม้ตายของร่างบูอ้วนนะครับร่างแรกร่างบูอ้วนธรรมดานะฮะคือเป็นการตีแบบ Immense แล้วก็ Greatly Raising ATK 1 turn ก็จะเป็นการเพิ่ม ATK 1 turn แทนนะโกเทง จะเพิ่ม Defense แต่ว่าบูเนี่ยจะเพิ่ม ATK แทนนะฮะนะเป็นสาย damage มากกว่าเนาะ ส่วน passive ของร่างบูอ้วนนะครับก็จะมีคีบวก1แล้วก็ ATK บวก 100% นะฮะนะแล้วก็มีการกัน damage เพิ่มขึ้น 40% นะครับนะก็ถือว่า อันนี้ผมว่าบูอ้วนจะดีกว่าป่ะ ถ้าเทียบกับร่างโกเทงร่างผมดำอ่ะ คือร่างโกเทงอ่ะร่างแรกอ่ะมันจะมีคีให้1แล้วก็ ATK Defense 600% ไงแต่บูอ้วนนี่คือมี ATK 100% แล้วก็กัน damage อีก 40% นะครับแต่ว่าไม่มี Defense ให้นะ แต่คือเอาจริงๆแล้วอ่ะไอการกัน damage กับ Defense เนี่ยผมว่าการกัน damage ดีกว่านะไอการ damage อ่ะดีกว่าการเพิ่ม Defense นะครับนะ แล้วก็เงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างก็เหมือนโกเทงเลยนะครับเหมือนกับร่างซูเปอร์ไซย่าเลยก็คือจะเปลี่ยนเป็นอีวิลบูได้ก็ต่อเมื่อ ผ่านไป3 turn นะครับนับตั้งแต่เริ่ม turn นะฮะนะ ก็แหละก็จะเป็นอีวิลบูร่างนี้นะเป็นร่างไออีวิลบูร่างสีดำนะฮะนี่ ร่างผีหลอกนะ ก็ร่างนี้เอฟเฟกของท่าไม้ตายไม่เปลี่ยนแปลงมากนะจะเป็นการเพิ่ม ATK แบบ Greatly Raising ATK เหมือนเดิม แล้วก็ตี Immense แต่ว่าที่เพิ่มมาจะเป็นการ seal super attack ศัตรูได้นะครับ ก็ทำให้ศัตรูมันติดสถานะติด seal นะครับผมแล้วก็passive ของร่างบูอีวิลนะครับร่าง 2 ก็จะมีคีบวก2แล้วก็ ATK บวก150%ตั้งต้น อันนี้คือ buff ATK มาเยอะมากเลยนะครับนะ แต่ว่าไม่ได้มี buff defense เหมือนโกเทงนะฮะ มี ATK ให้150%นี่ถือว่าโคตรเยอะเลยนะ เออ แล้วก็จะมีการ damage ให้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนร่างบูอ้วนเลยก็คือการ damage reduce damage ได้ 40%นะครับ ก็แทงได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มันจะมีโอกาส high chance นะครับในการ stun ศัตรูที่เราโจมตีใส่ไป ก็ยกตัวอย่างเช่นผมตีใส่โกคูนะครับ โกคูก็มีโอกาส 50%ในการที่จะติด stun นะครับนะ ก็จะติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้ เพราะเป็นโอกาสในการติด แต่ว่ากลับกันถ้าผมไม่ได้โจมตีใส่โกคูนะครับ โกคูก็จะไม่ stun เลยนะ คือต้องโจมตีไปก่อนถึงจะมีโอกาสในการติด stun นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะติดชัวร์ๆนะ ก็เป็นโอกาสในการติดเนาะ อันนี้ 50%โอกาส high chance ในการติดนะฮะ นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าดีนะ คือใน SBR ผมว่าดีเลยแหละ คือหนึ่งคือมัน seal ได้ใช่ไหมจากไม้ตายมันเอง seal ก็ได้ ตันก็ได้นะ ก็คือถึงไม่ติดตันก็ติด seal แน่ๆแล้วแหละใช่ไหมล่ะ จากไม้ตายก็ติด seal แน่ๆอยู่แล้วนะครับ เออ โคตรดีนะ แล้วก็มันยังไม่หมดนะครับ ตัวนี้ยังสามารถหลบได้ด้วยนะฮะ โอกาส medium chance ในการ evade enemy attack นะฮะ โอกาส 30%ในการหลบนะค่อนข้างจะดีมาก หลบก็ได้ ตีก็แรงนะ ตันก็ได้ seal ก็ได้ ถึงจะโดนแบบโดน damage ก็มีการ damage ให้ 40%นะ คือถึงจะไม่หลบก็ไม่โดนเข้าแรงถูกไหมเพราะว่ามีการ damage ให้นะครับ ถือว่าโคตรดี ดีโคตรๆนะ ดีนะ ผมว่า passive มันแบบดูดีมากเลยอะนะ นั่นแหละ ใช้ได้นะฮะร่างนี้นะฮะ ผมว่าบูอีวิลจะดีกว่าโกเทงป่ะ เออ คือมันชัวร์กว่าไง แล้วก็ active นะครับ จะทำการเปลี่ยนร่างเป็นบูซูเปอร์นะซูเปอร์บูนั่นเองนะฮะ เป็นบูร่างสีชมพูร่างผอมนะฮะ ก็เงื่อนไขในการใช้งานก็เหมือนเดิม เหมือนของโกเทงเลยเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือต้องอยู่ในร่างของบูอีวิลไป4 turn ก่อน แล้วก็มีเลือด 70%หรือมากกว่า ถึงสามารถใช้ active skill ได้นะครับ ก็เป็นการกดใช้นะ เลือกได้ว่าจะกดหรือไม่กดนะฮะนะ มันก็จะเป็นบูร่างนี้นะครับ เป็นบูซูเปอร์นั่นเองนี่ร่าง 3 นะครับร่างสุดท้ายและ Final Form Final Form <laughs> ของการ์ดนี้นะครับนะ ก็การ์ดนี้ก็เอฟเฟกต์แมตตาจะเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็เอฟเฟกต์นะครับจะเป็นการ Greatly Raising ATK Defense 3 turn นะครับ เหมือนของโกเทงไงนะอันนี้ คือเพิ่ม ATK Defense ได้ 3 turn แบบ 50%นะครับนะ แล้วก็ตี Immense นะ ตีแบบ Immense แล้วก็สามารถ seal ศัตรูได้ seal super attack ศัตรูได้นะครับ ก็ยังคงความเป็นบูของร่างเอวิไว้อยู่นะฮะ ยังคง seal ได้เหมือนเดิมนะฮะ นั่นแหละนะโกเทงตันไอ้นี่ seal นะ แล้วก็ passive นะครับ passive นี่คือไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ นะแต่ว่า buff มาเยอะนะครับนะ ก็คือมีคีบวก3นะครับได้คีให้3เลยได้ไม้ตายง่ายขึ้นแล้วก็ ATK บวก 220% บวกมาซะเยอะเลยบวกทำไมเยอะแยะวะเนี่ยนะแล้วก็มี buff กัน damage ให้อีก 50% นะครับ reduce damage ได้ 50% ด้วยนะก็จะกัน damage ได้ดีขึ้นกว่าร่างบูอ้วนกับบูอีวิวนะครับนะกันได้ดีขึ้น 50% นะครึ่งหนึ่งเลยอ่ะถือว่าดีคือแทงได้เลยนะแล้วก็มันจะบวกอัตรา critical นะครับ 12% นะครับนะต่อจำนวนลูกแก้วลุงที่เรากดได้1ลูกนะฮะก็คือเก็บลูกแก้วลุงเยอะก็ยิ่งมีโอกาส critical เยอะนะครับนะนั่นแหละก็มีแค่นี้สรุปนะมีแค่นี้จริงๆก็คือร่างบูร่างนี้ จะตีแรงนะครับแล้วก็ critical ง่ายมากพร้อมกับมีการ damage ให้ 50% ก็คือสามารถแทงได้เลยนะฮะแล้วก็ไม้ตายซิลได้ด้วย นะครับ ตรงนี้ผมว่าบูเนี่ย ผมว่าโกเทนจะดีกว่าบูนะในร่างของร่างสุดท้ายร่างไซยาสามกับร่างซูเปอร์บูเนี่ย ในส่วนของร่างสุดท้ายของทั้งสองตัวเนี่ยผมว่าของโกเทนจะดีกว่าป่ะ เพราะว่าโกเทนมันเบิ้ลไม้ตายได้ไง แต่บูก็ มันก็ดีอยู่ในแบบของมันเนี่ยคือมันคนละแนวกันว่ะนะ แต่คือมันมีความเก่งกับคล้ายๆกันอยู่นะคือไม้ตายมันคล้ายๆกันเลยนะครับไม้ตายมันเอฟเฟกต์คล้ายกัน แต่แค่ซีเป็น stun เฉยๆนะฮะนะนั่นแหละ ก็โอเคถือว่าเก่งมากๆนะครับใครขาดตัวละครสาย Marine Power ก็เก็บเปิดได้เอาจริงๆตัวใหม่ทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับนะไม่ใช่ว่ากากเลยนะเก่งใช้ได้เลยนะครับแบบเก่งระดับหนึ่งเลย นะฮะพอใช้งานได้ค่อนข้างจะโอเค แต่ว่าด้วยความที่ตู้มันเนี่ย คือตู้มันอะข้ามบ่อยมากเกินไปเว้ยตู้แม่งข้ามบ่อยเกินจนแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นตู้เก่าไปแล้วอะ จนมันไม่น่าเปิดไปแล้วนะครับตู้มันตู้เก่าไปเลยอะนะคือล่าสุดตอนมา Japan นี่กี่เดือนแล้ววะ หลายเดือนมากเลยนะคือหลายเดือนแล้วนะครับหลายเดือนเกินไปแล้วแม่งกว่าจะมา GB นี่คือนานเหลือเกินคือแบบเอาตู้อื่นข้ามหน้าข้ามตามมาหลายตู้เกินไปแล้วนะก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบเอื่อมนิดนึงอะเอื่อมละอานิดนึง อันนี้ก็คือ skill ของทั้งสองตัวเลยนะครับก็อ่านหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะถ้าใครไม่เข้าใจก็ขออภัยแล้วกันนะอยากถามก็ถามมาได้จะตอบให้ นะฮะต่อไปก็ไปดูกาชาดีกว่าว่ากาชามันเนี่ยน่าเปิดหรือเปล่ามีตัวละครอะไรบ้างอยู่ในกาชา นะครับนะงั้นก็โอเค นี่ก็คือหน้าตาของตู้ทั้งสองตู้ที่จะมาถึงในเร็วๆนี้ของเซิร์ฟเรา นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าหน้าตู้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครหรือเปล่าแต่ดูทรงแล้วผมว่าไม่น่าจะเปลี่ยนนะตัวละครในตู้เนี่ย น่าจะอิงตามเซิร์ฟ Japan เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ชัวร์เหมือนกันต้องรอดูอีกทีนึงว่าเกมเนี่ยเขาจะยัดตัวละครอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะฮะแต่นี่คืออิงตาม Japan นะครับ นี่คือตู้ของโกเทงนะนี่ ก็หน้าตู้มันก็ นะ <laughs> มันก็แบบ มันก็แย่มันก็ไม่แย่สุดนะฮะผมว่ามันก็โอเคอะนะโอเค แต่ตู้ที่ผ่านมันจะดีกว่าไงพวกตู้เบเจโต้ ตู้เบจิโต้เวอร์วายจะดีกว่านะครับตู้เบจิโต้บูเทงอะไรเงี้ยซึ่งตู้มันก็ดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมว่าทั้งเนี่ยแบกเลยทั้งเขียวนี่คือเก่งมากสำหรับคนเล่นใหม่นี่คือดีเลยนะทั้งเขียวก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้แย่นะครับทั้งเขียวนี่ใช้ได้ โกเซีย2นี่ก็เก่งตีแรงมากส่วนพิกโกโลนี่คือรู้สึกจะวนมาหลายตู้แล้วมั้งผมว่านะกี่ตู้แล้ววะพิกโกโลเนี่ย รู้สึกเห็นจนหลอนแล้วเนี่ยตอนนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่เคยได้ด้วยต่างหากอาจจะมาได้ตู้นี้กูเกต้าฟ้านี่ก็ มันก็หลอนหน้านะเพราะว่าวนมาหลายตู้แล้วไงถูกไหม แต่ถ้าใครไม่ได้มีก็ถือว่าเป็นตู้ที่ดีนะ คือถ้าใครอ่ะยังไม่ได้ตัวละครทั้งหมดเนี่ยแบบปลดครบ 100% เนี่ยก็ถือเป็นตู้ที่ดีนะมันก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย โกเทงเขียวตัวเก่าก็ ยังคงเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะตีแรงนะครับไม่ได้กากนะตีแรงมาก นะตัวมันเก่าแล้วอ่ะคือตัวมันเก่าแล้วไงนะ นั่นแหละก็ไปต่อไม่ได้แล้วคือเก่งในแค่นี้แหละนะแต่มันคือตีแรงจริงนะตัวนี้ตีแรงมาก ส่วนโกเทงเหลืองนี่ก็ อนาคตจะได้ ECA นะครับซึ่งบอกเลยว่าเก่งขึ้นแน่นอนเก่งมากๆด้วย เพราะว่าตอนปัจจุบันนี้ก็ยังเก่งยังตีแรงอยู่นะครับไม่ได้แย่นะยังคงตีแรงถึง3ล้าน4ล้านได้เลยนะซึ่ง ECA ปุ๊บจะตีแรงขึ้นมาอีกขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็รอชมกันได้แต่บอกเลยว่าตัวเนี้ยเก่งแน่ๆในอนาคตจะเก่งแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ก็แนะนำให้เปิดหาโกเทงเหลืองจะดีสุดผมว่านะเพราะตัวมันค่อนข้างจะหายากนะช่วงนี้นะรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยก็หลีกตามสีนี่คือไม่ค่อยได้วนมาเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะอันนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้โกเทงนะครับก็โอเคไม่แย่ผมว่า แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเราอีกทีนึงแหละว่าตัวเราเองอ่ะมันน่าเปิดหรือเปล่ามันควรจะเปิดไหมมันควรจะคุ้มค่าจะทุ่มทุนเปิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนะก็นั่นแหละมันไม่ใช่ว่าจะดีสำหรับทุกคนแล้วก็ไม่ได้แย่สำหรับทุกคนนะมันก็แล้วแต่คนนะอันเนี้ยนะฮะ ส่วนตู้บูก็เป็นตู้ประมาณนี้นะครับตู้บูก็คล้ายๆกันกับของโกเทงเลย นะ จะเป็นพวกดูโอกันของตู้ที่แล้วมาอย่างเช่นสามารถฟ้ากับทั้งเขียวแล้วก็บูลี่เหลืองกับกุจิต้าฟ้านะเบมาน2กับโกไซยะ3ม่วงอะไรเงี้ยก็จะคล้ายกันซึ่งตัวเนียกลีของตู้ตัวร้ายก็จะเป็นของบูลี่ไซยะ3สีเขียวตัวนี้ นะครับซึ่งก็ เซิร์ชเจแปนได้เซไปแล้วนะครับก็เก่งขึ้นมาหลายเท่ามากนะตีแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าความถึกนี่ก็ยังคงแบบ ยังไม่ได้ถือขึ้นมามากมายขนาดนั้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่เคยเล่นไงผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมไม่เคยได้ด้วยนี่นะก็ได้มาก็ถือว่าดีเลย นะฮะนั่นแหละผมให้บูลลี่ไซยะ3สีเขียวเนี่ยมันดีกับพวกบูแดงกับคูลเลอร์ฟ้าไง เพราะว่ามันตีแรงแหละใจเอเซมจะเก่งไงแต่ว่าเซิร์ฟเรายังไม่มานะครับรอต่อไปอันนี้นะ นั่นแหละก็เก็บไว้เผื่ออนาคตละกันตัวนี้ก็ใกล้แล้ว ไม่น่าจะถึงปีหน้าหรอกมั้งผมว่าตัวนี้นะไอ้บูลลี่3 ECA เนี่ยของเซิร์ฟเราอะนะ เบ2นี่ก็ดีนะครับไม่ได้กากนะดีมากเลยนะครับก็ควรค่าแก่การเปิดหาตัวนี้เก่งมาก นะฮะสามารถฟ้านี่ก็ สามารถฟ้าผมว่ามันจะแย่กว่าทั้งเขียวนะรู้สึกนะ แต่คือมันก็ไม่ได้แย่ไงมันนำทีมตัวร้ายได้ดีมากนะครับตัวร้ายหรือว่าเรียลก็อดได้ดีเหมือนกันนะฮะมันก็ไม่ได้แย่ <laughs> แต่ว่ามันแบบ มันกลางๆอ่ะ นะคือผู้เล่นใหม่ดีหมดแหละ โบลี่เหลืองนี่ก็โอเค เมทัลคูลเลอร์ฟ้าก็รู้สึกว่าจะวนมาหลายตู้แล้วนะครับมันก็ค่อนข้างจะโอเคแหละสำหรับ ID ผม แต่ สำหรับคนอื่นนี่คืออาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ามันตัวละครมันเก่าแล้วไง ผมยังได้มาแค่ตัวเดียวเลยตัวนี้ ก็ได้มาผลทางเพิ่มก็จะดีมากนะครับก็จะยินดีอย่างยิ่งเลยนะฮะ บูแดงก็ บูแดงนี่แม่งแย่สุดแล้วผมว่าจริงในตู้เนี้ย <laughs> บูแดงแย่สุดแล้ว เพราะว่าวนมาตั้งแต่ตู้5ปีแล้วนะครับนี้ตู้5ปีเบโต้ นั่นแหละ ซึ่งผมแม่งได้มาโคตรเยอะเลยบูแดงเนี่ยนะก็ไม่อยากได้สุดแล้วในตู้นี้นะครับ โบลี่เขียวไซยะ3ก็ดีเลยนะครับได้มาก็ดีนะผมไม่เคยได้ นะ ผมว่า เบมานอ่ะ คือดีสุด สำหรับตัวละครลองตู้นะไม่ใช่อันนี้ไม่ได้นับบูตัวใหม่นะครับเบมานดีสุดคือเราควรจะเปิดให้มันครบ โปรโมชั่นก็พอแล้วนะเอาโปรโมชั่น3ฟรี1ครบรอบแรกก็พอแล้วนะแบบลดราคาเพชรก็พอแล้ว <laughs> ผมว่าจะคุ้มสุดแล้วอันนี้เพราะว่ามันลดราคาเพชรให้เปิดสักทีก็จะไม่เปิดก็อะไรอยู่นะครับมันก็ควรจะเปิดถูกไหมล่ะ นั่นแหละเปิดแค่รอบเดียวก็พอแล้วไอ้ตู้2ตู้นี้นะครับนะ ก็แหละ โอเค นะก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพูดมาตั้งแต่ตี 2ตี 3นี่ตี 4กับตี 5แล้วเนี่ยพูดอะไรเยอะแยะวะเฮีย <laughs> นะก็โอเคนะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็ถ้าใครมีอะไรถามก็ถามมาได้นะครับนะคลิปนี้ผมก็ไปแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไปแล้ว บาย